อาการหน้าบวมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เกิดอาการหน้าบวมในตอนนี้เนาะก็จะมีวิธีมาแชร์นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนที่นกมาถึงที่นี่นะคะ ได้สัปดาห์แรกนะคะ ก็จะมีอาการหน้าบวม อาการหน้าบวมนี่เกิดจากการที่นกสั่งอาหารมาทานนะคะ ก็คืออาหารตามสั่งอาหารตามร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยค่ะ แต่ว่าในการทำอาหารของเขานะ เข้าใจว่าเขาคงจะใส่พวกซอสต่างๆค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงเราจะบอกว่าไม่เอาเค็มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเขาใส่พวก ผงปรุงรสอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีความเค็มติดเข้ามา แล้วถ้าอาหารมื้อไหนมันเค็มมากๆเนี่ย หน้านกก็จะบวม คือบวมค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก่อนที่จะขึ้นเหนือเนี่ย ปรากฏว่านกทานอาหารไปนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถไฟน่ะ หลังจากนั้นประมาณสัก3ชั่วโมงค่ะ นกไปส่องกระจกดูปรากฏว่าหน้าบวม คือมันบวมแบบเห็นๆเลยอะค่ะ คือบวมค่อนข้างเยอะนะคะ นกก็เลยจะมาแชร์วิธีการ รักษานะคะ โดย ไม่ต้องใช้เวลามาก เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยได้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ โดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นโรคไตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำ ดื่มน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้เราตัวบวมขึ้นนะคะ แต่ว่าน้ำที่เราดื่มเนี่ยคือน้ำสะอาด น้ำเปล่าอุณหภูมิธรรมดาเนี่ยค่ะ หรือว่าน้ำขวดเราไม่ได้แช่เย็นนะคะ เราก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิธรรมดา ก็คือตั้งไว้บนโต๊ะธรรมดาเนี่ย แล้วอุณหภูมิก็คืออุณหภูมิปกติทั่วๆไปเนี่ย แล้วเราก็ดื่มน้ำ น้ำเนี่ยจะเข้าไปทำความสะอาดร่างกาย แล้วไปเจือจางกับเกลือต่างๆที่เราได้รับเข้าไปนะคะ มันจะทำให้เราปัสสาวะได้คล่องขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารับความเค็มมากๆเนี่ย บางคนจะมีอาการที่ปัสสาวะไม่คล่อง นกเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ ตอนที่นกบวมเมื่อ2สัปดาห์ก่อนเนี่ย ก็คือปัสสาวะไม่คล่องนะคะ แต่ว่าพอหลังจากดื่มน้ำไปเนี่ย ก็มีส่วนช่วยได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็คือจะเริ่มปัสสาวะเป็นปกติหลังจากนั้นนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะคะ กว่าว่ามันจะเริ่มเป็นปกติ หรืออาจจะข้ามคืนนะคะ หรือบางทีก็แค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วแต่สภาพร่างกายของเราณตอนนั้นนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยก็คือใช้วิธีการนวดค่ะ นวดนี่นกเคยเล่าไปนานแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปเปิดหาดู ใน Google ก็ได้ค่ะ ใช้คำว่านวดหน้า นวดหน้านี่มันไม่ต้องใช้อะไรลงทุนมากเลยนะคะ ก็คือใช้ครีมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีนะคะ ที่เราใช้ทาหน้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็มานวดหน้านะคะ เพื่อที่ทำให้ น้ำเหลืองเนี่ย คือมันไหลเวียน พอน้ำเหลืองไหลเวียนแล้วเนี่ย บางทีมันจะมีเมือกเสลดต่างๆ ที่มันอยู่ตามช่องไซนัส หรือว่าตามช่องต่างๆ ตามโพรงกระดูกเนี่ยมันออกมานะคะ มันก็จะช่วยทำให้ เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น น้ำเหลืองไหลเวียนดีขึ้น ก็จะช่วยลดอาการหน้าบวมได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ส่วนวิธีที่3นะคะ อันนี้นกเอาติดมาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากัวซานะคะ กัวซานี่ก็จะทำมาจากหินนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ต้องไปหาซื้อนะคะ อาจจะใช้เป็นช้อนก็ได้ค่ะ ที่เป็นช้อนทานข้าว ช้อนที่ตักซุปอะค่ะ ที่เป็นสแตนเลสที่มันมนๆไม่คมนะคะ ก็เอามาขูดนะคะ เอามาขูด ทำเหมือนกัวซาแล้วค่ะ เอามาขูดได้เลยค่ะ ใช้ช้อนอันนั้นสามารถที่จะขูดได้เลยนะคะ แล้วมันก็ก่อนที่เราจะ ขูดนะคะ เราก็ใช้ ครีมทาหน้านะคะ ก็ทาก่อนครีมยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีนะคะ ให้มันลื่นๆหน่อยกันหน้าเสียดสีนะคะ แล้วก็ขูดไปเลยค่ะ ขูดไปเลย จะเป็นอันนี้จะเป็นช้อนหรืออะไรก็ได้นะคะ ขูดไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้น้ำเหลืองไหลดีขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยตอนนี้นะคะน้องก็ไม่ค่อยบวมนะคะ แต่ว่าใต้ตานี่ยังมีบวมอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นกไม่ได้ทำอาหารเอง ไปที่ไหนก็เจอ แต่ว่าจะต้องบอกเขาว่าเอาไม่เค็ม แต่ว่าสุดท้ายก็ยัง ต้องใส่ เห็นเขายังใส่เป็นพวกผงปรุงรสต่างๆ อะไรต่างๆ ก็ออกมา มันก็ยังเค็มอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าตอนที่2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็สรุปนะคะ ก็คือให้ใช้ตัวนี้หรือว่าใช้ช้อนได้เลยนะคะ ในการขูดหน้าให้กดหาคำใน Google นะคะ ใช้กดหาคำว่ากัวซานะคะ ก็จะมีวิธีการขูดนะคะ มีการขูดหน้าด้วยกัวซา โดยขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ สะกดนะคะ กอไก่มหันอากาศ วอแหวนนะคะ กออัวกัว แล้วก็ซอโซ่สระอานะคะ ซออาซา ก็จะเป็นกัวซานะคะ มันจะมีวิธีทำเยอะแยะมากมาย ทั้งทาง YouTube ทั้งบทความ ทั้งรูปภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีช้อน ไม่มีหินกัวซานะคะ ก็ให้ใช้สันนี่ค่ะ สันนิ้วมือนะคะ สันนิ้วมือก็สามารถเอาใช้ นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ มันก็จะขูด มันก็จะแข็ง แต่ว่ามันไม่มีอันตราย เพราะว่ามันมนๆนะคะ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน มันก็จะมีเป็นเสลดเป็นอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันติดค้างอยู่ตามนะคะ มันก็จะออกมานะคะ มันก็จะออกมาทางคอนะคะ บางคนอาจจะออกมาทางจมูกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะช่วยลดอาการหน้าบวมได้นะคะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องระวังก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็ ถ้าเราทำอาหารทานได้เองเนี่ย มันก็จะดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปที่ไหนเนี่ย ก็ลองบอกเขานะคะว่าขอเป็นอาหารที่ไม่เค็มนะคะ หรือไม่ก็บอกเขาว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้ ไม่ต้องใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้เราทานจืดๆ ณ ช่วงที่เวลาหน้าบวมก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยมันหายบวมเร็วขึ้น ประกอบกับที่เรามีการนวด มีการ ทำให้น้ำเหลืองบนใบหน้าไหลเวียนดีเนี่ย มันก็จะช่วยเราได้มากนะคะ รวมถึงในช่วงคอด้วยนะคะ ช่วงคอเราก็ต้องขูดๆบริเวณสันคอนี่ด้วยนะคะ หลังจากที่นวดหน้าหรือจะใช้กัวซาหรือว่าจะใช้หินใช้ช้อนใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ในช่วงคอบริเวณนี้นะคะ ก็จะต้องมีการนวดด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ให้ทุกอย่างมันไหลหมุนเวียนดี ถ้าใคร อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือไปที่ร้านนวด ร้านนวดนี่คือจะช่วยได้นะคะ ก็คือถ้าเขานวดหน้าเนี่ยเราอาจจะนวดเองก็ได้หรือให้จะ เพราะว่าคนที่ไปร้านนวดก็จะมีการนวดศีรษะ แล้วก็จะมีการนวดช่วงคอบ่าไหล่ อันนี้ก็คือจะช่วยทำให้ระบบร่างกายต่างๆเนี่ยมันเรียกว่าหมุนเวียนต่อเนื่องกันนะคะ แล้วจะทำให้เราหายบวมได้นะคะ ของนกตอนที่บวมเนี่ยพอหลังจากนั้นพอใช้วิธีนี้นะคะ ก็ ประมาณวันหนึ่งค่ะ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นปกตินะคะ แต่ว่าใต้ตาของนกเนี่ยก็คือบางวันก็จะมีถุงใต้ตามาก บางวันก็จะมีถุงใต้ตาน้อย เพราะว่าตอนนี้นกยังต้องสั่งอาหารตามร้านอาหารหรือว่าตามโรงแรมทานอยู่นะคะ ก็โดยส่วนใหญ่เราจะบอกเขาว่าไม่ให้เค็ม แต่ยังไงก็ยังออกมาเค็มอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ยังไงนกไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ